ปัญหาเรื่องบุคคลก็ต้องแก้ที่บุคคล แต่ตอนนี้อำนาจหน้าที่ที่ผมเนี่ยผมไม่สามารถดำเนินการได้
แล้วแบบนี้ต้องคุยกับว่าการไหมฮะ
เรื่องนี้มันเรื่องของพรรคครับ นะครับผู้ ทางพรรคต้องกำกับดูแลที่ดูแลเรื่องนี้ต้องไป ผมแนะนำเรื่องนี้ปรึกษาผู้ใหญ่ในพรรคแล้วนะครับว่าการทำงานเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาบุคคลได้เนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้ ยัง มีการสั่งการแอบการสั่งการในเรื่องต่างๆอยู่ซึ่งอย่างเงี้ยมันทำให้ข้าราชการเขาสับสนว่าตกลงเขาจะฟังใครกันแน่
ผู้ใหญ่ในพรรคว่ายังไงบ้าง
เขารับทราบครับรับทราบ
แล้วจะแก้ปัญหา
วันนี้ก็คงจะได้คุยกับพี่อ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตกลงเอายังไง นะครับไม่อย่างนั้นแล้วมันจัดการกันไม่ได้
ท่านรัฐมนตรีพูดเหมือนมีการล้มลูกของว่าการหรือเปล่า
ผมไม่พูดอย่างนั้นนะผมคิดว่าเพียงแต่ว่าข้าราชการเขาสับสนว่าตกลงเขาจะฟังใคร ผมกำกับดูแลผมได้รับมอบหมายตามนโยบายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรที่จะต้องรายงานผม นะครับต้องรายงานตรงเพราะเรื่องนี้ท่านนายกตามเรื่องนี้อยู่
แต่ช่วงนี้ช่วงว่างๆนะคะเราจะเดินดำเนินการไงในเรื่องนี้ไหมคะเพราะว่ามันแกปว่างอยู่ทางนู้นก็จะทำ
มาหมายถึงไงครับไม่
เรื่องเกี่ยวกับการดูแลเรื่องนี้นะคะท่านดูแลอยู่แล้วแล้วมีการคนเข้ามาดูแล
หมายความว่าก็คือมันมีการทำงานซ้อนกัน นะครับ มีการทำงานซ้อนกันหมายความว่า ได้รับการมอบหมายสั่งการมาแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีคณะมาซ้อนอีกว่าตกลงเนี่ยในเรื่องเดียวกันเนี่ยทำไมต้องมีทั้งสองคณะ ซึ่งผมเองก็อย่าว่าแต่ข้าราชการสับสนเลยผมก็ยังสับสนอยู่